เรื่องจริงผ่านจอ
ชายคนหนึ่งถูกงูยาวขนาด 4 เมตรกัดเข้าที่ต้นขาขวา แต่แทนที่เขาจะรีบไปหาหมอเขากลับทำบางอย่างที่หลายคนฟังแล้วต้องตกใจ และสิ่งที่เขาทำนั้นกลับทำให้เขาอยู่ในอาการโคม่าจนถึงขั้นเกือบเสียชีวิต เขาทำอะไรเราไปติดตามชมได้ในเรื่องจริงเตือนภัยเรื่องนี้ค่ะ
นำเสนอเรื่องจริงโดย ครีมอาบน้ำโชโกบุสึฟอร์เมน แบรนด์วีไลท์ จับใจเครื่องดื่มสมุนไพรสูตรจับเลี้ยง
สวัสดีครับ รู้ม่านตาหน่อยนะครับลืมตานิดนึงนะครับ
เมื่อกลางดึกของวันที่ 18 มีนาคมที่ผ่านมา คุณสุธีเดินทางมาที่โรงพยาบาลวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี ด้วยบาดแผลถูกงูกัดที่ขาขวา โดยมีรอยเขี้ยวงูอยู่ตรงบริเวณหน้าแข้ง พร้อมกับหอบงูขนาดลำตัวกว่า 4 เมตร ใส่ถุงปุ๋ยมาด้วยทำเอาคนในโรงพยาบาลแตกตื่นกันไปหมดครับ ย้อนกลับไปก่อนที่จะถูกงูกัด คุณสุธีได้สังสรรค์ที่บ้านเพื่อน กลับถึงบ้านตนเองประมาณ 5 ทุ่ม โดยไม่รู้เลยว่ากำลังจะมีเหตุการณ์สำคัญที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล
เขาก็บอกว่าเขาก็นอนอยู่ตรงนี้ก็ได้ยินเสียงหมามันเห่าเขาบอกว่ามันต้องเข้ามาใกล้ถึงตัวคนแล้วแต่หมามันต้อนออกไปประมาณ10 เมตรหลังจากที่ออกมาจากกระท่อม หมาก็ต้อนมาตรงนี้แกก็ตามมาก็มาสู้กันอยู่ตรงนี้แหละครับ
หลังจากที่คุณสุธีตื่นไปดูสุนัขของเขาก็ได้เจอกับงูสีดำตัวหนึ่งในความมืดนั้น สิ่งแรกที่เขาคิดว่าเป็นงูสิงธรรมดาธรรมดาที่ไม่มีพิษอะไร เหมือนที่เคยจับมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง จึงตัดสินใจลงมือทำในสิ่งที่ทุกคนไม่กล้าทำแต่งูสีดำขนาดความยาวกว่า 4 เมตร ก็ไม่ยอมให้เขาจับได้โดยง่าย และทันใดนั้นเองเขาก็พลาดโดนงูกัดเข้า มารู้ทีหลังว่างูที่กัดนั้นไม่ใช่แค่งูสิงแต่มันเป็นงูจงอาง
เอาไปหาที่บ้านแล้วก็ เปิดกระสอบงู ให้ดูก่อน ก็ดูมันก็ลุกขึ้นมาที่ปัจจุบันยังไม่ตาย สูง3 เมตรมันยืนขึ้นจาก ท้องมันขึ้นมานะหางไม่เกี่ยว ยืนตรงเลย
หลังจากที่คุณสุธีรู้ว่าถูกงูจงอางกัดเข้า เขาก็ยังชะล่าใจไม่รีบไปพบแพทย์เพื่อรักษาในทันทีแต่กลับใช้เวลาหลังจากนั้นนำงูไปโชว์เพื่อนบ้านถึง2ที่นะครับ
ได้งูมาตัวนึง ไปเอางูอะไรมาเนี่ยเฮ้ยงูอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยงูสิงเว้ย
ไม่ใช่งูจงอาง
เฮ้ยเฮ้ยถ้างูจงอางโดนกัดป่ะเนี่ย
โดนกัด
เฮ้ยถ้าโดนกัดลงไปรีบหาหมอเลยมึงอะ ไปหาหมอถ้าโดนกัดจริงเปล่า โดนขาไง
ขา
ไปหาหมอเลยไป
วันนั้นเขามาเขาก็มา เรียกพ่อนอนอยู่ พ่อก็ตื่นขึ้นมาเขาบอกว่าพ่อขอตังค์1,000จะไปหาหมอ
เขามีอาการยังไงบ้างครับคุณพ่อ
ก็ธรรมดาอยู่ครับ อาการปกติอยู่ การพูดการอะไรก็ปกติดีอยู่แล้วผมก็ไปขอดูแผลเขาเขาก็เปิดให้ดู แล้วก็เขาก็รีบไปครับ
ก่อนหน้านี้คุณสุธียังไม่มีอาการของคนได้รับพิษงูแต่อย่างใด ระยะเวลาของการออกฤทธิ์พิษงูนั้น
ยังไหวอยู่ ทนหน่อยหน่อยใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
มันขึ้นอยู่กับว่ามีปริมาณขนาดไหนรวมถึงตำแหน่งที่ถูกกัดด้วยว่าอยู่ห่างจากหัวใจหรือไม่
ไม่ไหวนะมือยังสั่นอยู่เลยนะ
แต่เมื่อผ่านไปสักระยะหนึ่งเขาก็เริ่มแสดงอาการออกมาให้เห็น เพราะกว่าจะมาถึงมือหมอใช้เวลานานนับชั่วโมง
คนไข้เป็นอะไรมาครับผมคือวันนั้นคนไข้เดินเข้ามานะครับพร้อมกับถุงปุ๋ยถุงหนึ่งนะครับด้วยความสงสัยที่ว่างูอะไรกัดนะครับผมก็เลยต้องเอางูมาเปรียบเทียบดูก็คือ เอางูออกจากกระสอบปุ๋ยออกมาแต่ไปดูมันเหมือนกับเป็นงูจงอางครับในช่วงนั้นนะครับก็ทำความสะอาดแผลนะครับแล้วก็ consult คุณหมอเวรมาดูเลยคนไข้นะครับเริ่มหนังตาตกพูดไม่ชัดอย่างชัดเจนแล้วนะครับก็ใส่ท่อช่วยหายใจคุณหมอก็เลยว่าบ้านเรามันโรงพยาบาลวารินมีแค่เซรุ่มของงูเห่าเท่านั้นเราจะต้องส่งคนไข้เนี่ยไปรับเซรุ่มของงูจงอางที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์โดยเร็ว
กรณีแบบนี้ก็คือว่าก็ให้เซรุ่มต้านพิษงูที่จำเพาะสำหรับงูจงอางนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ ใช้เครื่องช่วยหายใจช่วยนะครับ กรณีที่2ก็คือพิษงูที่เกิดจากเนื้อเยื่อหรือกล้ามเนื้อตายนะครับ กรณีแบบนี้ก็คือมีอาการบวมมากขึ้นหรือไม่นะครับ ถ้าบวมมากขึ้นก็ต้องใช้วิธีผ่าตัดช่วยนะครับ ก็ตั้งแต่กรีดที่ผิวหนังเพื่อให้มันขยายตัว แล้วสุดท้ายก็มีการตัดเนื้อตายทิ้งไป แล้วสุดท้ายก็คือถ้ายังลุกลามก็ต้องตัด อวัยวะตรงส่วนปลายเท้านี่ทิ้งไปนะครับเนาะ แล้ว
หลังจากได้รับการรักษาจากแพทย์ชำนาญการหลายแขนง ตอนนี้อาการของคุณสุธีมีแนวโน้มที่ดีขึ้น จากการหลับไหลเป็นเจ้าชายนิทรานานนับ10 วัน ตอนนี้เขาสามารถตอบสนองแพทย์ด้วยการยักคิ้ว และเริ่มสามารถหายใจได้เองโดยไม่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ แต่ในความโชคดีนั้นเขาก็ยังโชคร้าย เพราะว่าคุณสุธีต้องถูกตัดขาขวาเหนือเข่าเพื่อยื้อชีวิตและไม่ให้บาดแผลลุกลามจากพิษงู
พิษของงูจงอางเนี่ยนะครับถือเป็นพิษที่ออกฤทธิ์โดยตรงต่อระบบประสาทก็จะทำให้ตรงบริเวณนั้นเนี่ย บวมทีนี้พอเนื้อเยื่อมันบวมเสร็จเส้นเลือดมันจะเส้นเลือดฝอยก็จะขยายขนาดเส้นเลือดฝอยขยายขนาดก็จะดูดซับ เอาอาการบวมเนี่ยเข้าไปซึ่งรวมถึงพิษด้วยพิษก็จะแล่นเข้าสู่หัวใจหลังจากนั้นหัวใจก็จะปั๊มไปส่วนต่างๆร่างกายคุณจะสั่งการใดๆ ในร่างกายก็จะทำไม่ได้เหมือนคนเป็นอัมพาตนะครับเมื่อ พิษมันเดินทางไป ปิดกั้นการนำกระแสประสาทมากขึ้นเรื่อยๆก็ทำให้เกิดการเสียชีวิต
อย่างไรก็ดีเราไม่ควรชะล่าใจกับสัตว์เลื้อยคลานที่เรียกว่างูไม่เช่นนั้นคุณอาจจะตกเป็นเหยื่อของอสรพิษเหมือนกับชายผู้นี้ ทางรายการหวังว่าอาการของคุณสุธีจะกลับมาหายดีในเร็ววันนี้นะครับ
หากไม่แน่ใจว่าถูกสัตว์ที่มีพิษกัดหรือไม่นะคะ สิ่งแรกที่ควรทำคือควรรีบไปพบแพทย์ให้เร็วที่สุดค่ะ เพื่อความปลอดภัยของชีวิตคุณเองค่ะ
หลังจากที่ทีมงานโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปี 2 ได้นำนวัตกรรมการปลูกพืชและเลี้ยงปลาด้วยระบบอควาโปนิกส์ที่จะช่วยแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อไปหล่อเลี้ยงพืชผลทางการเกษตร ไว้เป็นอาหารกลางวันของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านนาชมพูตำบลบ้านก้องอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานี วันนี้พวกเขามีรอยยิ้มและมีความสุขที่ได้เห็นพืชผลที่พวกเขาปลูกเจริญเติบโตและมีเพียงพอต่อการบริโภคไปติดตามชมกันครับ
โตโยต้าคนจริงสร้างสุขปี 2เมื่อหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาทีมงานโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปี 2 ได้เดินทางมายังโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านนาชมพูตำบลบ้านก้องอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีเพื่อแก้ปัญหาน้ำไม่เพียงพอต่อการทำเกษตรเพื่อโครงการอาหารกลางวันของนักเรียน และได้นำนวัตกรรมอควาโปนิกมาแก้ไขปัญหา วันนี้ทีมงานได้กลับมาอีกครั้งนวัตกรรมระบบอควาโปนิก ก็เดินเครื่องทำหน้าที่สร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับนักเรียนได้เป็นอย่างดีพืชผักเจริญเติบโตแข็งแรงและใกล้จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตเต็มที่ ส่วนปลาที่เลี้ยงไว้ก็เจริญเติบโตไม่แพ้กันเลยครับ
โอ้โหครูใหญ่ครับ มาอีกครั้งที่แทบจำไม่ได้เลยนะครับมีการติดอุปกรณ์อะไรบ้างครับเนี่ย
ครับอ๋อที่ครั้งก่อนเราทำก็คือมีแต่แปลง
ครับ ฮะ
มีแปลงมีอะไร ทีนี้เรามาแก้ปัญหาคือตรงทำเป็นสแลนเพื่อกันแสงแล้วก็ไม่ให้น้ำหรือไม่ให้แปลงผักเรานี่มีแต่ไข่น้ำ
ฮะ ครับ
ส่วนบ่อปลาเอาสแลนออกเพราะว่าช่วงเด็กมาให้อาหารปลามั่งแล้วก็เด็กมาดูมาเปิดดูบ้างอย่างเงี้ยมันทำให้เนี่ย
ครับ
พวก
อ๋อตัวนี้นะ
ผ้าพลาสติกอ่ะ
อ๋อ
มันขาดมันรั่ว
อ๋อครับ
ก็เลยฉาบ
แล้วนวัตกรรมอะควาโปนิกเนี่ยเราได้ต่อยอดอย่างไรบ้างครับ
ท่านทางนายอำเภอก็มาดูระบบเพราะว่าท่านจะไปทำเป็นศูนย์สาธิตให้กับชุมชนและให้กับหน่วยงานใกล้เคียงมาดูแบบตัวเนี้ยเราได้ส่งตัวโครงการนะครับเข้าไปทำเป็นโครงงานของเด็กนักเรียน
ครับ อืม อ๋อครับ
เพื่อเข้าไปแข่งขันระดับเขต วันนี้เราก็พอแค่นี้ก่อนนะครับถึงเวลาเราต้องไปเก็บผักอะโคโปนิกไปจับปลาจับกบมาเพื่อมาประกอบอาหารกลางวันพร้อมแล้วหรือยังครับ พร้อมแล้วให้เดินไปรวมแถวข้างนอกจัดให้เป็นระเบียบนะครับ
แล้วผักพวกนี้เนี่ยเราสามารถเก็บได้หรือยังครับ
อ๋อตอนนี้เก็บได้แล้วครับเพราะว่าครั้งก่อนก็เก็บไปแล้วรุ่นหนึ่ง
งั้นเราเก็บกันเลยดีกว่าครับ
ได้ครับได้ครับ
นี่มาเลยหนูๆมานี่เร็วจะเดินไปไหนมานี่มานี่มาช่วยกันเก็บเร็ว แม่สวัสดีครับผมโอ้โหกำลังทอดปลาเลยนะฮะนี่ผมเอาวัตถุดิบมาให้เดี๋ยววางไว้ตรงไหนดีครับวางนี้ก่อนนะ ผู้ใหญ่ครับผมอยากสอบถามนิดนึงเกี่ยวกับนวัตกรรมอะควาโปนิกเนี่ยมันให้ประโยชน์กับเราอย่างไรบ้างครับ
ก็คือหนึ่งเรื่องน้ำประหยัดน้ำ
ครับ
เราไม่ต้องไปดูแลควบคุมดูแลการรดน้ำผัก
ครับ
ลดเวลาเราก็จะต่อยอดด้วยการเลี้ยงกุ้งฝอย
อ
เข้าไปือีกก็คือได้กิจกรรมเดียวนี่สามารถทำหลายๆอย่างได้
ม
สำหรับอาหารกลางวันในวันนี้ของนักเรียนประกอบไปด้วยผัดผักบุ้งไฟแดง ผักสลัดสดและปลาดุกทอด ซึ่งในแต่ละเมนูนั้นล้วนแล้วแต่เป็นผลผลิตที่ได้จากระบบอะควาโปนิกนั่นเองโดยในการวางแผนการเพาะปลูกครูใหญ่ประจำโรงเรียนเล่าให้ทีมงานฟังว่า ทางโรงเรียนจะคำนวณการเพาะปลูกและระยะการเจริญเติบโตของพืชจนถึงวันเก็บเกี่ยวผลผลิตจะต้องวางแผนให้ได้ผลผลิตตลอดทั้งปี ผลผลิตผักที่ตัดไปบริโภคแล้ว1ครั้งจะได้ปริมาณผักจำนวน6กิโลกรัมต่อวันซึ่งถ้าคิดคำนวณเป็นค่าใช้จ่ายทางโรงเรียนจะสามารถประหยัดในการซื้อผักมาให้นักเรียนประกอบอาหารกลางวันได้ถึง 6,000 บาทต่อเดือนเลยทีเดียวครับ
ต้าครับวันนี้รู้สึกเป็นไงบ้างครับที่นี่เห็นไหมเรามีอาหารที่แบบหลากหลายชนิดเลยแล้วก็ผักเนี่ยเราสามารถปลูกเองได้
ก็ดีใจครับ
รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
มีอาหารหลากหลายดี
อื
ก็ชอบครับ
ม วันนี้ครับคุณผู้ชมครับต้องบอกเลยว่ารู้สึกดีใจแทนน้องๆนะครับที่น้องๆเนี่ยมีอาหารกลางวันที่หลากหลายปลอดสารพิษแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะครับหลังจากนี้ครับก็จะมีวัตถุดิบในการประกอบอาหารที่ยั่งยืนแม้ในช่วงเวลาที่ขาดน้ำก็ตามนะครับเพราะว่าพวกเขามีนวัตกรรมอะควาโปนิกตัวนี้แหละครับ ไป รออะไรครับกินสิครับผมลุยมาเลย
หากคุณผู้ชมมีใจรักด้านจิตอาสาทางรายการเรื่องจริงผ่านจอของเรากำลังเปิดรับสมัครจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรมกับโครงการโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปี 2 โดยสามารถดูรายละเอียดได้ทาง www.thairealtv.com ครับ
ล้อมบ่อล่า เพชฌฆาตพลัดถิ่น เรื่องจริงผ่านจอ